ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนิยายเสียงจรสจันทร์ค่ะ หากท่านชอบฟังนิยายหลากหลายแนว อย่าลืมกด subscribe ช่องนี้ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ และหากสนใจอยากเป็นครอบครัวเดียวกัน ท่านสามารถสมัครสมาชิกรายเดือน เพื่อรับฟังนิยายจนจบเรื่อง รวมถึงตอนพิเศษที่จะไม่ได้ลงในช่องทางปกติกันได้ค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานช่องนิยายเสียงจรสจันทร์นะคะ และเพื่อเป็นการปฏิบัติตามกฎของ YouTube ฉากเลิฟซีนทุกฉากขออนุญาตตัดออกนะคะ หากต้องการรับฟังฉบับเต็มแบบ uncut scene สามารถดาวน์โหลดเต็มเรื่องได้ที่ เมบมาร์เก็ต ดอท คอม ไปรับฟังกันได้เลยค่ะ บทที่ สิบห้า น้องร้อนแต่พี่ร้อนกว่า ภาวินจอดรถไว้ข้างกำแพงบ้านของจันเจ้า หลังจากดับเครื่องแล้ว เขาก็ลงมาเปิดกระโปรงหลัง แล้วหยิบถุงใบใหญ่ออกมาถือไว้ ก่อนจะเดินไปกดกริ่งหน้าบ้าน รอไม่นานนักก็มีหญิงวัยกลางคนคนหนึ่งเดินออกมา สายตาที่มองมายังเขานั้น เต็มไปด้วยความสงสัยและระแวดระวัง มาหาใครคะ ชายหนุ่มฉีกยิ้มกว้าง เขายกมือไหว้ทำความเคารพ แล้วรีบแนะนำตัวเองทันที สวัสดีครับ ผมภาวิน เป็นเพื่อนของชิน เจ้านายของคุณจันครับ เผอิญว่าผมกลับจากไปบินมา ตอนที่อยู่เมืองนอก ผมซื้อตุ๊กตากับของเล่นสำหรับเด็กผู้หญิงมาหลายอย่าง ก็เลย เอ่อ อยากเอามาให้หนูพราวนะครับ เจ้าของบ้านมีท่าทีลังเลเล็กน้อย แต่สุดท้ายก็พยักหน้าให้ เข้ามาก่อนค่ะ ภาวินลอบถอนหายใจเมื่ออีกฝ่ายยอมให้ตนเข้าบ้าน เพราะก่อนหน้านี้เขาโทรศัพท์ไปหาชินดนัยกะว่าจะชวนมาที่นี่ด้วยกัน แต่ปรากฏว่าวันนี้เพื่อนต้องไปงานประมูลการกุศลกับจันเจ้า เขาจึงต้องมาหาพราวนภาด้วยตนเอง ขอบคุณมากครับคุณน้า ผมขอเรียกคุณน้าก็แล้วกันนะครับ เพราะยังไงคุณน้าก็เป็นแม่ของตะวัน เขาเห็นอีกฝ่ายหยุดเดินจึงหยุดตาม คิดว่าจันเจ้าคงเล่าเรื่องของเขาให้มารดาฟังแล้ว มิเช่นนั้นเขาคงไม่ได้เข้ามาในบ้านหลังนี้ ยินดีค่ะ หนูพราวกำลังนั่งดูการ์ตูนอยู่เลย สงสัยเห็นของเล่นชิ้นใหม่คงดีใจแน่ๆ เจ้าของบ้านยิ้มบางๆ เขาจึงยิ้มกว้างตามไปด้วย ชายหนุ่มเดินตามพันนีเข้าไปในบ้าน เห็นพราวนภานั่งกอดตุ๊กตาตัวโปรดตัวเดิมนั่งจ้องโทรทัศน์ตาแป๋วก็อดยิ้มไม่ได้ เขาลองเดินเข้าไปยืนใกล้ๆกับที่เจ้าตัวเล็กนั่งอยู่แล้วเอียงคอมอง เจ้าตัวถึงจะหันมาสนใจเขา อุ๊ย คุณลุง ยายจ๋าคุณลุงชื่ออะไร หนูพราวจำไม่ได้ จำได้แต่คุณลุงประธาน พราวนภาเอียงคอนึก ทำเอาภาวินอยากเอาศีรษะมุดดินให้หายช้ำใจ เขาเป็นพ่อแท้ๆ แต่เจ้าตัวน้อยกลับจำไม่ได้ ดันจำได้แต่คนอื่นที่ไม่ใช่พ่อ ลุงวินค่ะลูก ลุงชื่อลุงวินนะคะ เขายิ้มพร้อมกับชูถุงของเล่นในมือขึ้นอย่างโอ้อวด นี่ ดูสิว่าลุงมีอะไรมาฝากหนูพราวด้วยแหละ หนูพราวคะ หนูยังไม่ได้สวัสดีคุณลุงเลยนะลูก พันนีเตือนหลานสาวเสียงอ่อน เด็กน้อยจึงกระโดดลงจากโซฟา แล้วกระพุ่มมือไหว้อย่างน่ารัก แต่สองตาจับจ้องถุงในมือของคนตัวโตแทบไม่กระพริบ เชิญตามสบายเลยนะคะ ฉันขอไปเก็บกวาดในครัวก่อน พันนีบอกกับชายหนุ่มคราวลูก เพราะอยากเปิดโอกาสให้พ่อลูกได้อยู่ด้วยกัน ขอบคุณมากครับคุณน้า ภาวินหันไปไหว้อย่างนอบน้อม ดีใจที่คนในบ้านนี้ไม่กีดกันเขาเวลามาหาพราวนภา แม้ว่าเขาจะเดินดุ่มๆเข้ามาคนเดียว คล้อยหลังเจ้าของบ้านแล้ว ชายหนุ่มก็หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาแล้วกดไลฟ์สด เพราะเวลานี้บิดามารดาของเขากำลังเฝ้ารอที่จะได้ชมภาพเคลื่อนไหวของหลานสาวตัวน้อยอยู่ เขาเอาโทรศัพท์ใส่ไว้ในกระเป๋าเสื้อ เพื่อให้ส่วนที่เป็นกล้องโผล่ออกมา จากนั้นก็ทรุดตัวนั่งกับพื้น แล้วเปิดถุงหยิบตุ๊กตาหมีขนาดหนึ่งฟุตในชุดนางฟ้าออกมาโชว์ นี่น่ารักไหมคะ ตอนที่ลุงเห็นครั้งแรกลุงคิดถึงหนูเลยรู้ไหม เพราะมันน่ารักเหมือนหนูเลย น่ารักค่ะ ในถุงนี้คุณลุงวินซื้อให้หนูพราวทั้งหมดเลยเหรอคะ เด็กน้อยยิ้มแป้น มองของในถุงตาเป็นประกาย มือเล็กๆกระพุ่มไหว้ก่อนรับตุ๊กตาหมีจากมือชายหนุ่ม คุณลุงใจดีจัง เหมือนคุณลุงประธานเลยค่ะ คุณลุงประธานก็ใจดี เมื่อเช้าสัญญากับหนูพราวด้วยว่าจะพาไปกินไอติมอีก พูดจบพราวนภาก็ก้มลงหอมตุ๊กตา ส่วนคนให้นั้นรอยยิ้มฝืดเฟื่อนลงทันที เพราะได้ยินบุตรสาวพูดถึงบุคคลอื่นอีกแล้ว นี่พ่อเองนะลูก หนูอย่าพูดถึงคนอื่นเหมือนกับว่ารักมันมากกว่าพ่อสิ ภาวินได้แต่ตัดพ้ออยู่ในใจ แต่สีหน้ายังคงยิ้มแย้มเป็นปกติ เขาหยิบชุดตุ๊กตาสำหรับใช้เปลี่ยนชุดออกมาวางกองไว้ จากนั้นก็ทยอยหยิบข้าวของเครื่องใช้สำหรับตุ๊กตาหมีออกมาด้วย เขามองหน้าเจ้าตัวเล็กที่นั่งยิ้มไม่หุบ พลางหยิบชิ้นนั้นชิ้นนี้ขึ้นไปดูอย่างตื่นเต้นด้วยความเอ็นดู นึกอยากกอดลูกสักครั้งแต่ก็ไม่กล้าพอ ชอบไหมคะ ชอบค่ะ มีเตียงกับโต๊ะด้วย หนูพราวจะทำห้องให้พี่หมีด้วยแหละ พูดพลางพยายามจะแกะชุดนางฟ้าบนตัวตุ๊กตาออก เพราะอยากเปลี่ยนใส่ชุดใหม่ แต่แกะเท่าไหร่ก็แกะไม่ได้ จึงยื่นตุ๊กตาหมีให้คนตรงหน้า คุณลุงคะ หนูพราวถอดไม่ได้ คุณลุงถอดให้พี่หมีหน่อยได้ไหมคะ ได้สิคะ มาค่ะ เดี๋ยวลุงถอดให้ ภาวินรับตุ๊กตามาถือไว้ พลางคิดในใจว่าการให้ลูกเรียกตัวเองว่าลุง ฟังดูแปลงหูอย่างไรบอกไม่ถูก เมื่อคิดดังนั้น เขาจึงมองไปทางห้องครัว เพื่อให้แน่ใจว่าเจ้าของบ้านจะยังไม่เดินมาที่นี่ในเวลานี้ จากนั้นก็มองหน้าพราวนภา พลางวางมือลงบนศีรษะเล็กอย่างแผ่วเบาและพูดว่า หนูพราว ลุงขออะไรหนูอย่างหนึ่งได้ไหมคะ ได้ค่ะ เวลาเราเล่นกันสองคน หนูพราวเรียกลุงว่าพ่อวินเหมือนที่เรียกแม่จันได้ไหมลูก เจ้าตัวเล็กทำหน้างุนงงพร้อมกับเอียงคอด้วยความสงสัย แต่สุดท้ายก็พยักหน้าพร้อมกับยิ้มแป้นอวดลักยิ้มที่แก้มซ้ายอย่างน่ารักน่าเอ็นดู ได้ค่ะพ่อวิน ทันทีที่ได้ยินคำว่าพ่อออกมาจากปากจิ้มลิ้มของเด็กหญิงตัวน้อยๆ ความรู้สึกเต็มตื้นอย่างที่อธิบายออกมาเป็นคำพูดไม่ได้ ก็เกิดขึ้นกับชายหนุ่มจนหัวใจอุ่นวาบ การได้เป็นพ่อของเด็กสักคนหนึ่ง มันวิเศษขนาดนี้เชียวหรือ ขอบใจจ้าหนูพราว หนูน่ารักที่สุดในโลกเลย เขาเอื้อมมือไปลูบแก้มของเจ้าตัวเล็กเบาๆอย่างทนุถนอม คงต้องรอให้สนิทกันมากกว่านี้หน่อย แล้วค่อยขอกอดให้เต็มรักสักครั้ง ชินดนัยขับรถเลี้ยวเข้าไปในห้องที่ผ้าม่านด้านนอกเปิดเอาไว้ เพราะหมายความว่าไม่มีคนกำลังใช้บริการอยู่ ยังไม่ทันดับเครื่องดี พนักงานก็วิ่งมารูดม่านปิดเอาไว้ด้วยความรวดเร็ว ราวกับกลัวว่าเขาจะเปลี่ยนใจไม่พักที่นี่อย่างไรอย่างนั้น ชายหนุ่มลงจากรถแล้วเดินไปเปิดประตูห้องทิ้งเอาไว้ จากนั้นก็เปิดประตูรถฝั่งด้านข้างคนขับ หยิบเสื้อสูทของตัวเองที่กองอยู่กับพื้นรถขึ้นมาคลุมร่างเกือบเปลือยของจันเจ้า แล้วจัดการอุ้มเธอไปวางไว้บนเตียง เสร็จเรียบร้อยก็เดินไปหยิบกระเป๋าถือกับเสื้อผ้าของหญิงสาวที่อยู่ในรถแล้วปิดประตู สองเท้าเขาหยุดนิ่งอยู่กับที่ทันทีที่เดินเข้ามาในห้องอีกครั้ง เมื่อเห็นร่างเย้ายวนนอนบิดไปบิดมาอยู่บนเตียง เสื้อสูทที่อุตส่าห์คลุมตัวเธอเอาไว้หล่นไปอยู่บนพื้นข้างเตียงแล้วเรียบร้อย ชายหนุ่มเดินเข้าไปหาเธออย่างเชื่องช้า พร้อมกับปลดกระดุมเสื้อเชิ้ตของตัวเองไปด้วย เสียงครวญครางแผ่วหวานที่เล็ดลอดออกจากปากอิ่มนั้นกำลังทำให้เนื้อตัวของเขาร้อนเผา ยิ่งเห็นเรียวขาขาวผ่องของเธอยกขึ้นมาชันเข่า ความร้อนรุ่มที่ก่อตัวขึ้นทั่วร่าง ก็ไหลรวมกันไปกระจุกอยู่ที่กึ่งกลางลำตัว หนูจัน เขารู้สึกได้ว่าลำคอของตัวเองแห้งผากจนเสียงที่เปล่งออกมานั้นแหบพร่า ยิ่งเห็นสายตาเชิญชวนกึ่งเว้าวอนออดอ้อนที่มองมา ความอดทนของเขาก็แทบกลายเป็นศูนย์ ร้อน ร้อน เสียงครางปนสะอื้นของหญิงสาว เรียกสติของเขาให้กลับมาอีกครั้ง โอ้ย เอาไงดีวะ เขารีบหลับตาแล้วหันหลังให้กับความเซ็กซี่ที่เชิญชวนให้เขาเข้าหา ส่วนหนึ่งของร่างกายที่อยู่นอกเหนือการควบคุมของสมองก็ตื่นตัวเต็มที่จนปวดร้าว ราวกับจะแตกออกเป็นเสี่ยงๆ เวลานี้ความคิดฝั่งดีกับฝั่งร้ายกำลังตีกันยุ่งเหยิง จนเขาตัดสินใจไม่ถูกว่าควรจะทำตามฝั่งไหน ฝั่งดีบอกว่าเขาไม่ควรลงมือทำอะไรตอนที่เธอยังไร้สติช่วยเหลือตัวเองไม่ได้แบบนี้ แต่ฝั่งร้ายกลับตะโกนใส่หัวเขาว่า ถ้าปล่อยโอกาสดีๆอย่างนี้ให้หลุดลอยไป เขาก็ไม่ต่างอะไรกับผู้ชายโง่ทึ่มคนหนึ่ง และถ้าเขาปรึกษาเพื่อนตัวดีทั้งสองคน ไม่ว่าจะปกเกล้าหรือภาวิน ก็ต้องเชียร์ให้เขาอยู่ฝั่งร้ายแน่นอน เสียงเซ็กซี่เขย่าต่อมความอดทนของเขาดังมาให้ได้ยินอีกครั้ง สองเท้าของเขาก้าวไปหาหญิงสาวราวกับถูกดึงดูด ให้พี่ช่วยนะ ภาวินเดินเข้าบ้านอย่างอารมณ์ดี บนหน้าของเขามีรอยยิ้มแต้มเอาไว้ตลอดเวลาอย่างคนที่กำลังมีความสุข เมื่อเดินผ่านห้องนั่งเล่นก็ยิ้มกว้างขึ้นกว่าเดิม เพราะเป็นสิ่งที่เขาคาดเอาไว้อยู่แล้วว่าสมาชิกในครอบครัวทุกคนจะต้องนั่งกันอยู่ในห้องนี้จึงเดินเข้าไป แต่สายตาของทุกคนยังคงจับจ้องอยู่ที่จอคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กที่ภาคินน้องชายของเขาเปิดเอาไว้ ซึ่งภาพที่กำลังเคลื่อนไหวอยู่บนหน้าจอนั้นก็ไม่ใช่ใคร เป็นพราวนภาที่เขาไลฟ์สดเอาไว้ก่อนหน้านี้เพื่อให้คนที่นี่ได้ดู เขาแกล้งกระแอมเพื่อให้ทุกคนหันมาสนใจ และคนที่หันมาพูดกับเขาคนแรกก็คือมารดา ตวิน แม่อยากเจอหนูพราวจังเลย พรุ่งนี้พาแม่ไปหาหน่อยได้ไหม แม่แกร่ำร่ำจะขับรถไปบ้านนั้นอยู่แล้ว บิดาพูดยิ้มยิ้ม ก็คุณดูสิ หนูพราวน่ารักน่าชังจะตาย หน้าเหมือนตวินกับตะคินตอนเด็กๆไม่มีผิด เรามีหลานสาวแล้วนะคุณ เราได้เป็นคุณปู่คุณย่าแล้ว โอ๊ยฉันละตื่นเต้น ใจเย็นๆครับคุณแม่ ผมยังไม่ได้คุยกับบ้านโน้นเขาเลยว่าบ้านเราอยากเจอหนูพราว อีกอย่างนะครับ ผมว่าไปตรวจ ดี เอ็น เอ กันให้เรียบร้อยก่อนดีกว่าเพื่อความชัวร์ สำเนาถูกต้องขนาดนี้ไม่ต้องตรวจก็ได้มั้งพี่ คุณแม่ยังมั่นใจเลยว่าเด็กคนนั้นน่ะลูกพี่ชัวร์ ภาคินพูดเสริมขึ้น แต่บิดากลับไม่เห็นด้วย ไม่ได้หรอก ถ้าจะใส่ชื่อตัวเองลงไปในใบเกิดของเด็กว่าเป็นพ่อ ยังไงก็ต้องตรวจเพื่อใช้เป็นหลักฐาน ใช่ เราจะได้พาหนูพราวมาอยู่บ้านเราสักที อุ๊ยตายละ นี่เราต้องเตรียมทำห้องไว้ให้หลานใช่ไหมคุณ เอาห้องสีชมพูดีไหม เหมาะกับเด็กหน้าตาจิ้มลิ้มแบบหนูพราวดีนะ คอยดูสิฉันจะแต่งห้องของหลานสาวให้น่ารักสุดๆไปเลย ภาวินได้แต่ยิ้ม ไม่ได้พูดคัดค้านอะไร เพราะเข้าใจดีว่ามารดาเห่อหลานสาวมากแค่ไหน ท่านเคยเล่าให้ฟังว่าอยากได้ลูกสาวมาแต่ไหนแต่ไร แต่คลอดออกมาทีไรก็เป็นเด็กผู้ชายทุกที มารดาของเขาเป็นคนรักสวยรักงาม จึงมาจับธุรกิจเกี่ยวกับเครื่องสำอางเพราะเป็นสิ่งที่ถนัด ความฝันของท่านคือมีลูกสาวสักคนเพื่อมาสานต่อกิจการ แต่สวรรค์กลับส่งลิงทโมนอย่างเขากับน้องชายมาให้แทน แล้วบ้านนั้นเขาจะยอมให้หนูพราวมาอยู่กับเราเหรอพี่ ภาคินโพล่งขึ้นมา ส่วนคนที่ฝันหวานว่าจะได้แต่งห้องให้หลานสาวก็ทวงขึ้นมาทันที ทำไมจะไม่ยอมล่ะ ก็ในเมื่อหนูพราวเป็นลูกสาวของพี่ชายเรา ตวินน่ะเป็นพ่อแท้ๆชูนะ ตามกฎหมายพ่อย่อมมีสิทธิ์ในตัวลูกมากกว่าน้าหรือยายไม่ใช่หรอ แต่บ้านนั้นเขาก็เลี้ยงหนูพราวมาตั้งแต่เกิดนะคะคุณแม่ และอีกอย่างนะ ชื่อพี่วินก็ไม่ได้อยู่ในใบเกิดของเด็กสักหน่อย แต่กำลังจะเอาไปเติมทีหลัง แล้วถ้าเป็นแบบนี้เด็กควรอยู่ในความดูแลของใครล่ะ ครั้นพอภาคินพูดถึงเรื่องนี้ขึ้นมา คนที่อยากเป็นปู่ย่าก็เริ่มคิดหนัก นั่นสินะ งั้นก็คงต้องปรึกษาทนายแล้วล่ะ ผู้เป็นบิดาพูดขึ้น ส่วนภาวินได้แต่นั่งกอดอกนิ่งอย่างใช้ความคิด แต่สักพักเขาก็ลุกขึ้นยืน แล้วเดินออกไปจากห้องนั่งเล่น ผมขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะครับ รู้สึกเหนียวตัว ชายหนุ่มเดินขึ้นบันไดไปห้องนอนของตัวเอง เมื่อถึงห้องเขาก็ล้มตัวลงนอนแผ่หลากลางเตียงแล้วยกแขนขึ้นมาก่ายหน้าผาก สีหน้าแววตาดูเคร่งเครียดผิดกับตอนที่เดินเข้าบ้านมาใหม่ๆก่อนหน้านี้เขาเคยคล้อยตามคำพูดของชินดนัยเรื่องที่จะให้พราวนภาอยู่กับจันเจ้าเพราะอย่างไรเสียบ้านนั้นก็เลี้ยงมาตั้งแต่แรกเกิด แต่วันนี้เขาได้เล่นกับลูกได้คุยได้หัวเราะแถมยังได้รับจูบเบาๆที่แก้มเป็นครั้งแรกจากลูกสาวความผูกพันและสัญชาตญาณความเป็นพ่อที่ก่อตัวขึ้นมานั้นทำให้เขาเปลี่ยนใจ ไม่ว่าอย่างไรเขาก็ต้องพาพราวนภามาอยู่ที่นี่ให้ได้ต่อให้ต้องใช้กฎหมายเข้าสู้เขาก็จะทำเสียงหอบหายใจดังประสานกับเสียงครวญครางเล็ดลอดออกมาจากห้องน้ำเป็นระยะระยะ บางคราก็ได้ยินเสียงวักน้ำและบางครั้งก็ได้ยินเสียงฝักบัวอยู่นานหลายนาทีกว่าจะเงียบลงไป ชินดนัยนั่งซ้อนอยู่ด้านหลังจันเจ้าในอ่างอาบน้ำท่อนแขนของชายหนุ่มโอบรัดหญิงสาวไว้ในอ้อมกอด เธอนั่งพิงอกเขาอย่างอ่อนแรงโดยมีชินดนัยคอยกระซิบอะไรบางอย่างอยู่ข้างหู ดีขึ้นหรือยังครับ ยังรู้สึกร้อนอยู่ไหม เขาถามทั้งที่รู้ว่าคงไม่ได้คำตอบ ชายหนุ่มถอนหายใจออกมาเฮือกใหญ่เพื่อระบายความอัดอั้นที่มากองรวมกันอยู่เต็มหว่างขาเธอบอกว่าร้อนแต่เวลานี้เขากลับรู้สึกร้อนยิ่งกว่าแต่เขาก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากพามาแช่น้ำในอ่างแล้วคอยเอาน้ำลูบหน้ารดตัวให้เธอแม้บางครั้งเวลาที่เธอโดนน้ำรดตัวร่างกายจะสั่นสะท้านเหมือนหนาวจับขั้วหัวใจ ชินดนัยเฝ้าสังเกตอาการของจันเจ้าอย่างละเอียด ดูแล้วเธอไม่มีอารมณ์อย่างว่าหรือต้องการมีเซ็กเพื่อปลดปล่อยเหมือนที่เขาเคยได้ยิน เพราะบางครั้งอาการแบบที่เธอเป็นอยู่คล้ายกับที่เขาเคยเจอตอนอยู่เมืองนอกแต่เพื่อนของเขาเป็นผู้ชายและอาการที่เพื่อนคนนั้นเป็นคือลงแดงเพราะอยากเฮโรอีน แต่เขาไม่มีวันเชื่อหรอกว่าจันเจ้าจะติดยาและอาการที่เธอเป็นอยู่คือลงแดง คนอย่างจันเจ้าไม่มีวันทำอะไรสิ้นคิดแบบนั้นแน่นอน ผ่านไปครู่ใหญ่ชินดนัยก็อุ้มร่างไร้สติของจันเจ้าออกมาจากห้องน้ำเขาวางเธอลงบนเตียงอย่างแผ่วเบาแล้วปลดผ้าขนหนูที่ชื้นจากการเช็ดตัวผืนนั้นออกเพราะกลัวว่าเธอจะไม่สบาย จากนั้นก็นำผ้าห่มคลุมตัวให้จนถึงคอ เขามองใบหน้าที่หลับสนิทนั้นด้วยรอยยิ้มบางๆ คิดแล้วก็ไม่น่าเชื่อว่าคนที่เขาตั้งใจจะเก็บเอาไว้เป็นความทรงจำที่ดีเพราะคิดว่าชาตินี้คงไม่ได้เจอกันอีกจะมาปรากฏตัวอยู่ต่อหน้า และเมื่อเธอมาแล้วเขาก็ตั้งใจไว้ว่าจะไม่ปล่อยให้เธอหลุดมือไปไหนอีก หลับฝันหวานอยู่คนเดียวเลยนะใช่สิสบายตัวแล้วนี่เรา แต่พี่ยังค้างเติ่งอยู่บนเสาไฟฟ้าอยู่เลย พรุ่งนี้มารับผิดชอบเลยด้วย เขาเอานิ้วเขี่ยแก้มเธอเบาๆแต่เจ้าตัวก็ยังนอนหายใจสม่ำเสมอเช่นเดิม เขาดูเวลาที่นาฬิกาข้อมือใกล้สามทุ่มแล้วนับเวลาตั้งแต่เธอมีอาการจนกระทั่งถึงตอนนี้ก็ผ่านไปร่วมสามชั่วโมง เขาคิดว่ายาน่าจะหมดฤทธิ์แล้วเพราะจันเจ้าหลับสนิทไม่มีอาการทุรนทุรายเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนอีก นึกถึงตรงนี้เขาก็อดขำไม่ได้เพราะตอนที่จันเจ้าผล็อยหลับไปเขานึกว่าเธอเป็นลมหมดสติทำเอาเขาตกใจแทบแย่แต่พอเขย่าตัวแล้วเรียกชื่อเธอดังๆเจ้าหล่อนกลับทำเสียงฮึดฮัดเหมือนขัดใจที่ถูกรบกวนเวลานอนพอเธอหลับชินดนัยก็นึกเรื่องสำคัญขึ้นมาได้เขาบอกมารดาของจันเจ้าเอาไว้ว่าจะพาเธอไปส่งไม่เกินห้าทุ่ม แต่สภาพของหญิงสาวเป็นแบบนี้คงพากลับบ้านไม่ได้แน่เพราะอาจทำให้มารดาของเธอตกใจเปล่าๆเอาไงดีวะ เขาคิดไปพร้อมๆกับเดินเก็บเสื้อผ้าทั้งของเธอและของตัวเองขึ้นมาวางพาดไว้บนเก้าอี้สีแดง ซึ่งเขาเพิ่งสังเกตตอนนี้เองว่าเก้าอี้ตัวนี้ไม่ธรรมดา ชายหนุ่มยิ้มมุมปากพลางหันไปมองคนที่หลับสนิทอยู่บนเตียงแล้วพูดว่า ถ้าเมื่อกี้พี่สังเกตเก้าอี้ตัวนี้สักหน่อยนะ เราคงไม่ต้องไปนั่งแช่น้ำอยู่ในอ่างแล้วใช้เก้าอี้ตัวนี้ฟินกว่าเยอะ เขานำเดรสสีม่วงของเธอและเสื้อเชิ้ตของเขามากางออกเพราะกลัวจะยับ ครั้นพอสายตาเหลือบไปเห็นกระเป๋าถือของจันเจ้าที่หล่นอยู่บนพื้นจึงเก็บขึ้นมาแล้วก็นึกขึ้นได้ว่าโทรศัพท์มือถือของเธอน่าจะอยู่ในกระเป๋าใบนี้จึงลองเปิดดูแล้วก็พบมันดังคาด เห็นทีเขาคงต้องเป็นฝ่ายโทรศัพท์ไปบอกมารดาของเธอด้วยตัวเองเพราะเขาเป็นคนไปรับจันเจ้าออกจากบ้านจะปัดความรับผิดชอบไปให้คนอื่นก็คงไม่ดี ชินดนัยนำโทรศัพท์มือถือของหญิงสาวไปที่เตียงนอนแล้วล้วงมือเข้าไปในผ้าห่มเพื่อจับมือเธอสแกนเปิดเครื่องเสร็จเรียบร้อยก็วางมือของเธอไว้ใต้ผ้าห่มตามเดิม เขากดหาเบอร์โทรศัพท์ของพันนีมารดาของจันเจ้าเมื่อเจอแล้วก็บันทึกไว้ในเครื่องของตัวเองแล้วกดโทรออกสัญญาณดังแค่สองครั้งปลายสายก็กดรับ ฮัลโหล เออสวัสดีครับคุณน้าผมชินดนัยเจ้านายของคุณจันนะครับ อ้าว ยายจันเป็นอะไรหรือคุณ อีกฝ่ายถามอย่างร้อนรนเขาจึงต้องทำเสียงให้ฟังดูสบายๆด้วยการพูดกลั้วหัวเราะ จริงๆก็ไม่ได้เป็นอะไรมากหรอกครับแค่เธอเวียนหัวนิดหน่อยเพราะหลังจบงานก็มีการดื่มสังสรรค์กันนะครับแล้วเผอิญว่ามีลูกค้าคนหนึ่งยื่นไวน์ให้คุณจันเธอคงไม่กล้าปฏิเสธก็เลยดื่มไปหลายแก้ว เขาพูดเพียงแค่นั้นเพื่อให้อีกฝ่ายตีความที่เหลือเอาเอง เออยายจันเมาหรือคะคุณ อ่าใช่ครับเห็นว่าเวียนหัวมากผมก็เลยอนุญาตให้เธอเปิดห้องพักที่โรงแรมแล้วทางบริษัทจะจ่ายให้ผมไม่แน่ใจว่าคุณจันได้โทรหาคุณน้าหรือยังผมก็เลยโทรมาบอกคุณน้าเอาไว้ก่อนคุณน้าจะได้ไม่ต้องรอนะครับ ต้องขอโทษคุณด้วยนะคะที่ทำให้วุ่นวายปกติยายจันเขาไม่ค่อยดื่มพวกนี้เท่าไหร่ค่ะแล้วก็ขอบคุณมากนะคะที่โทรมาบอก ยินดีครับคุณน้าผมจะโทรมาบอกแค่นี้แหละครับไม่รบกวนเวลาพักผ่อนของคุณน้าแล้วสวัสดีครับ เขาวางสายแล้วหยิบโทรศัพท์ของจันเจ้าขึ้นมาดูเพราะมันสั่นคลืดคลาดเมื่อมีคนโทรเข้า แล้วก็เป็นอย่างที่คิดไว้เพราะคนที่โทรเข้ามาคือมารดาของหญิงสาวนั่นเอง ชายหนุ่มวางโทรศัพท์ของจันเจ้าไว้บนเก้าอี้สีแดงโดยวางเอาไว้บนเสื้อผ้าอีกทีเพราะเวลาที่มีคนโทรศัพท์เข้ามาจะได้ไม่มีเสียงตอนเครื่องสั่นมารบกวนเวลานอน จากนั้นก็หรี่ไฟในห้องให้มืดลง ก่อนจะเดินไปที่เตียงแล้วเอนตัวลงนอนข้างหญิงสาว เขาขยับตัวไปชิดกับเธอแล้วกางแขนโอบร่างนุ่มนิ่มไว้ในอ้อมกอดแล้วหลับตาลงทั้งรอยยิ้ม นอนไม่หลับ เขาจะข่มตาหลับได้อย่างไรในเมื่อบางส่วนของร่างกายมันไม่ยอมหลับหนำซ้ำมันยังตื่นเพลิดเริงร่าพร้อมรบตลอดเวลาราวกับต้องการจะบอกว่าหากไม่ได้ปลดปล่อยก็อย่าหวังเลยว่าเขาจะได้นอนอย่างสงบสุข บ้าเอ้ย ชายหนุ่มสบถกับตัวเองแม้จะลองไม่แตะต้องผิวเนื้อนวลเนียนที่อยู่ใต้ผ้าห่มผืนเดียวกันแล้วนอนหันหลังให้ กระนั้นความปรารถนาที่อัดแน่นอยู่ในใจก็คอยกระตุ้นเขาให้รับรู้ว่าตนสามารถดับความร้อนรุ่มนี้ได้ถ้าเพียงแต่เขากล้าพอ ชินดนัยพลิกตัวหันหน้าไปทางจันเจ้าอีกครั้งหลังจากที่นอนหันหลังให้เธออยู่นานสองนานเธอหลับลึกจนน่าอิจฉาจึงไม่รับรู้ว่ามีใครคนหนึ่งทรมานแทบตายเพราะเธอคนเดียว ยิ่งเห็นเจ้าหล่อนนอนหายใจสม่ำเสมอก็อดหมั่นเคี้ยวไม่ได้จึงหยิบแก้มเธอเบาๆไปหนึ่งทีก่อนจะตามด้วยการฝังจมูกลงไป ลักหลับซะดีไหมโทษฐานที่หลับสบายอยู่คนเดียวเนี่ย ถ้าเป็นเมื่อก่อนจันเจ้าคงไม่รอดมือเขาแน่แต่ตอนนี้เขาไม่ใช่หนุ่มเพลย์บอยคนเดิมอีกแล้วฉะนั้นต่อให้เธอโดนวางยาอะไรมาเขาก็จะไม่มีทางฉวยโอกาสกับร่างกายของเธออย่างเด็ดขาด แม้จะเคยมีอะไรลึกซึ้งเกินเลยต่อกัน แต่เขาก็จะไม่เอาเรื่องนี้มาใช้เป็นข้ออ้างในการเอาเปรียบเธอ อีกอย่างเขารู้ดีว่าถ้าตนลงมือทำอะไรลงไปจันเจ้าจะไม่มีวันให้อภัยเขาอีกแน่นอน ชินดนัยตัดสินใจลุกจากเตียงแล้วเดินเข้าห้องน้ำเพราะถ้าเขาไม่จัดการตัวเองเสียตั้งแต่ตอนนี้มีหวังได้หน้ามืดจัดการกับคนที่นอนหลับไม่รู้ไม่ชี้เป็นแน่ ชายหนุ่มเดินออกจากห้องน้ำในอีกครึ่งชั่วโมงต่อมาแต่แทนที่จะง่วงเขากลับตาสว่างและไม่มีอาการง่วงงุนเลยแม้แต่น้อย ด้วยความที่ไม่รู้จะทำอะไรจึงเปิดโทรทัศน์ดู แต่ภาพที่ปรากฏออกมากลับเป็นหนังโป๊แบบไม่เซ็นเซอร์ซึ่งคนที่มาใช้ห้องก่อนหน้าเขาคงปิดเอาไว้แล้วไม่ได้เอาแผ่นออก ดูเวลาก็เห็นว่าเที่ยงคืนเข้าไปแล้วจึงปิดโทรทัศน์แล้วนั่งคิดทบทวนเรื่องราวเมื่อเย็นที่ผ่านมาอย่างละเอียดถี่ถ้วน เพราะเป็นไปไม่ได้แน่นอนที่จันเจ้าจะเผลอไปกินยาเสียสาวของคนอื่น เธอถูกวางยา แต่ใครเป็นคนทำและฉวยโอกาสทำตอนไหนนั่นคือคำตอบที่เขาต้องหาให้ได้ ไอ้บรรพตงั้นเหรอ แต่มันไม่ได้เข้าไปในห้องประชุมนี่หว่า คิ้วเข้มขมวดมุ่นอย่างใช้ความคิด บรรพตไม่ได้เข้าไปในงานประมูลก็จริง แต่หมอนั่นก็ไปปรากฏตัวตอนที่จันเจ้ากำลังเกิดอาการเพราะฤทธิ์ยาพอดี จะเรียกว่าบังเอิญคงไม่ใช่ เพราะเหตุการณ์ประจวบเหมาะเกินไป ราวกับคำนวณเวลาเอาไว้แล้ว ตอนไปถึงที่งานแล้วเข้าไปในห้องประชุม แม้เขาจะแยกตัวออกไปคุยกับลูกค้า แต่สายตาของเขาก็คอยมองหญิงสาวอยู่ตลอด และมีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่เธอได้พูดคุยด้วย อติวิทย์ เออใช่ ไอ้หมอนั่นมันเป็นคนยื่นแก้วน้ำพันให้จันนี่หว่า ภาวินเคยบอกเขาว่าบรรพตขึ้นชื่อลือชาในเรื่องความระยำตำบอนจนเป็นที่รู้กันทั่ว โดยเฉพาะในกลุ่มนักท่องราตรี มีหญิงสาวหลายรายถูกมอมเหล้ามอมยา แล้วพาขึ้นรถหายไปโดยไม่รู้ชะตากรรม แต่กระนั้นก็ยังมีผู้หญิงอีกหลายคนที่ไม่รู้เบื้องลึกเบื้องหลัง เห็นเพียงฉากหน้าที่สวยงาม และสุดท้ายก็ตกหลุมพรางกลายเป็นเหยื่อโดยไม่รู้ตัว ตอนนี้เขาสงสัยว่าบรรพตกับอติวิทย์เป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกันหรือไม่ และคนที่จะให้คำตอบกับเขาได้ ก็คงมีแต่เจ้าพ่อสายดาร์กผู้คร่ำวอดกับเรื่องสีเทาไปจนถึงดำมืดอย่างปกเกล้านั่นเอง อย่างไม่รอช้า เขากดโทรศัพท์ไปหาเพื่อนรักทันที โดยไม่สนว่าตอนนี้จะเป็นเวลาเที่ยงคืนแล้ว เพราะเขามั่นใจว่าเวลาประมาณนี้ อีกฝ่ายไม่ได้นอนหลับฝันหวานอยู่ที่บ้านแน่นอน ว่าไงครับไอ้คุณเพื่อน จัดไปกี่ยกแล้วครับท่าน รีดน้ำออกไปหมดตัวหรือยังว่ามึงน่ะไอ้ชิน ชินดนัยอดหัวเราะออกมาไม่ได้ เพราะยังไม่ทันที่เขาจะอ้าปากพูดอะไร เจ้าเพื่อนตัวร้ายก็ทักทายเขาด้วยประโยคเด็ดทันที ยังไม่หมดเว้ย น้ำกูมีเป็นแท้ง เฮ้ย กูถามอะไรหน่อยสิ มึงรู้จักอติวิทย์นิลนาถไหม นิลนาถอินทีเรียน่ะ เคยเจอที่คลับบ่อยๆ แต่ไม่เคยคุยกัน มึงจำคนที่ชื่อบรรพตได้ไหมล่ะ ที่ไอ้วินมันเอามาเล่าให้ฟังว่ามันมอมยาผู้หญิงแล้วพาไป swinging ที่คอนโดเพื่อนมันน่ะ ก็คอนโดของไอ้คนที่ชื่ออติวิทย์เนี่ยแหละ ชินดนัยพยักหน้าช้าๆ ข้อสงสัยทุกอย่างกระจ่างชัดแล้ว ที่แท้ก็กลุ่มเดียวกันนี่เอง ใช่ ไอ้เวรนี่แม่งหล่อซะด้วยสิ ถ้ามันเข้าหาผู้หญิงคนไหนแม่งเสร็จมันทุกรายนั่นแหละ และกูได้ยินเขาพูดกันด้วยว่ามันปล่อยยาให้พวกนักเที่ยว ก็ไอ้พวกยาปลุกเซ็กทั้งหลายแหล่น่ะ มันเอาเข้ามาจากเมืองนอกทั้งหมดเลย ไม่ใช่ของกะโหลกกะลาที่ขายกันตามเน็ตด้วยนะเว้ย มันเคลมว่ายาของมันน่ะของแท้โดสสูงออกฤทธิ์เร็ว ถึงจะแพงกว่าของที่ขายในไทย แต่ประสิทธิภาพนี่มันรับประกันเลยว่าเด็ดจริง ครั้นพอได้ยินเพื่อนพูดอย่างนั้น ชินดนัยก็อดหันไปมองคนที่นอนอยู่ข้างกายไม่ได้ ยาออกฤทธิ์เร็วนั้นไม่เท่าไหร่ แต่ออกฤทธิ์เป็นเวลานานด้วยนี่สิ ซึ่งทำเอาเขาทรมานจนแทบบ้า เพราะเขาได้แต่กอดเธอไว้ แล้วเอาน้ำมารดตามตัว เพื่อช่วยคลายความร้อนรุ่มให้เธอ แต่ความร้อนระอุที่หว่างขาของเขากลับไม่มีคนช่วยเลย แค่นึกถึงความหื่นก็ครอบงำเขาอีกแล้ว กูกำลังสงสัยว่าไอ้อติวิทย์กับบรรพตเนี่ยวางยาแฟนเก่ากู จากนั้นชินดนัยก็เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นวันนี้ให้ปกเกล้าฟังอย่างละเอียด โดยเว้นเรื่องที่ตนพาจันเจ้ามานอนที่โรงแรมม่านรูดแห่งนี้ไว้ แล้วมึงจะเอายังไง แจ้งความไหม แต่กูขอบอกไว้ก่อนเลยนะ ว่าเคยมีผู้หญิงมาแจ้งความไว้หลายคน แต่ไม่มีตำรวจหน้าไหนเอาผิดพวกมันได้เลย เงินมันหนา ทนายมันเก่ง ชินดนัยมองไปที่จันเจ้าอีกครั้งพลางถอนหายใจแผ่ว ขอถามเจ้าตัวเขาก่อนละกันว่าจะแจ้งหรือเปล่า ขอบใจสำหรับข้อมูลไว้เพื่อน แค่นี้ก่อนละกัน กูไม่รบกวนเวลามึงกับสาวๆแล้ว <laughs> พูดเหมือนตาเห็นนะมึง เออแค่นี้ ชายหนุ่มกดวางสายแล้ววางโทรศัพท์ไว้บนโต๊ะข้างหัวเตียง จากนั้นก็ล้มตัวลงนอนที่เดิม มุมปากของเขายกขึ้นเล็กน้อยเป็นรอยยิ้มบางๆ เพราะอยากรู้เหลือเกินว่า พรุ่งนี้เมื่อจันเจ้าตื่นขึ้นมาแล้วเห็นสภาพของตัวเองกับเขา นอนเปลือยอยู่บนเตียงเดียวกันมาตลอดทั้งคืน เธอจะมีปฏิกิริยาอย่างไรบ้าง